ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพาเพื่อนๆมากินเมี่ยงปลากันนะคะ เราไม่มีเตา ก็เลยใช้ อบแทนนะคะ แทนกันได้ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบที่จะใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำจิ้มรสเด็ดของเราก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะ พระเอกของเราเลย พริกป่นค่ะ ต่อมาก็คือ ถั่วลิสงป่นนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ไข่ไก่ต้ม4ฟอง น้ำมะขามเปียก น้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเหมือนน้ำตาลอ้อยบ้านเรา น้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลอะไร น้ำตาลลำ สีลำอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มะนาวนะคะ อันนี้หอมเจียวเอาไว้สำหรับโรยหน้าน้ำจิ้มเพิ่มความหอมนะคะ น้ำตาลอ้อยที่เราเคี่ยวแล้วนะคะ เราไปทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตำ ไข่ต้มนะคะให้แหลก จากนั้นก็เติมน้ำตาลเคี่ยวที่เราได้เคี่ยวไว้ลงไปตามชอบเลยค่ะ เติมน้ำมะขามเปียก ถั่วป่น พริกนะคะ เติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปในครกเลย แล้วก็คนๆให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วเราก็ชิมรสชาตินะคะ เอารสชาติที่เราชอบเลย พี่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ พี่ก็เลยใส่พริก น้อยหน่อย ถ้าเกิดคนที่กินเผ็ดเยอะก็ใส่พริกเยอะค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นถ้วยกลางไว้ แล้ว ถ้าเกิดอยากจะเติมก็ค่อยตักใส่ถ้วยเล็กๆอะค่ะ แล้วก็แยกเติมเอา เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรเวียงจันทน์เลยนะคะนี่ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เราไปกินกันเลยค่ะเพื่อนๆ
เมี่ยงเวียงจันทน์เนาะ
พี่นกพูดเลย
ฝีมือหนูเล็กหนูเล็กกับมิชลี
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวดูว่าพี่ตัดด้วยแล้วกัน
เขาจะอยากกินไหม
ไม่กินหรอกไม่อ่ะกิน
เฮ้ยเออเนาะ อันนี้
เริ่มต้นที่รัก
เฮ้ยดูดิมีใบไม้ด้วย มีใบดอกไม้บังพอดี
เออเห็นไหมไหนไหนตั้งไหน
ตรงหนูอะเนี่ยตรงไหล่
เออเห็นไหมทีวีเด็กๆด้วย
อือฮึ
อ้าวนี่เห็นไหม ขนมจีนก่อนนะ เจ๊นะ
พอเสร็จแล้วพี่ก็โชว์เขาเลย
แล้วก็นี่ เออ หอมเราให้เขาดูใช่ไหม ชอบขนมจีนเยอะๆอ่ะอันนี้มันไม่น่าแก่ก็เหมือนกินกับเพื่อนถูกไหมล่ะ ถูกป่ะ อ่ะ หนูจะเอาส้อมเจ๊เอาส้อมไว้ตักง่ายดี หนูเอาส้อมสินั่นเอาช้อนตักปลาง่ายอ่ะ
เดี๋ยว
เออ
น้ำจิ้มหนูยังอยู่นู่นอยู่เลย
นะเออใช่ถ้วย นานๆเราก็ กินเมี่ยงกันเนาะ สูตรเวียงจันทน์นะคะ
ธรรมดา ธรรมดาหนูไม่ต้องใช้หนูใช้นี้เลยก็ได้
สูตรสาวนครพนมค่ะนครพนมเวียงจันทน์นี่ เอาไอ้ตรงนี้ เห็นไหม
เอาเขาเคี้ยวอ่ะ เขาอยากเขาเคี้ยวกวาดตามอ่ะ
เออนอนไปไหนไปไหน
เขาหิวหรือเปล่า
นี่เอา ช้อนปลา
เดี๋ยวหนูใช้อันนี้ค่ะ
เออ หนูเลย
อะไรนะ
เธอไม่เพิ่มไม่เติมอะไรเลยเนาะหนูจะเพิ่มอะไรหนูก็ตักไปใส่ถ้วยเล็กไง
ไม่เอา <laughs> อย่างนั้นเลย
ขอกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวหนูไปเอาอันนี้ก่อนนะ ซ่อมมาจิ้มน้ำจิ้ม
เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะสูตร กินแก้มป่องเลย นะ จัดการเลยที่รัก กระดาษเราไว้ไหนวะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ขอเข้ามาน้ำจิ้มหน่อย
มันน่าจะชื่อเรียก เมี่ยงมุมมามนะ
<laughs>
กินแบบคำไปล่ม
อันนั้นเขาดูการ์ตูนแล้วเขาดูเรากินอ่ะ
ดูการ์ตูน
<laughs>
พอได้อยู่ นานเป็นเข้มข้นละมั้ง สูตรเธอ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ